ถ้าวันหนึ่งเรารู้สึกเศร้า รู้สึกโกรธ รู้สึกเบื่อโลก ใครกันจะรู้สึกแทนเราได้ ถ้าความคิดฟุ้งซ่าน ผุดขึ้นในหัวไม่หยุด ไม่ว่าจะหลับตา หรือจ้องมองที่ใด ใจมันก็ยังไม่ยอมวางลง ใครกันจะมาแบกใจแทนเราได้ และถ้าในที่สุด เราหลงไปกับความคิด หลงไปกับอารมณ์ หลงไปกับโลก ใครกันจะคอยบอกเราให้รู้ตัว ถ้าไม่ใช่เราเอง แล้วใครกันจะเป็นผู้เฝ้าดูใจเรา การเฝ้าดูใจ ไม่ใช่เรื่องไกลตัวอย่างที่หลายคนเข้าใจ ไม่ใช่การปลีกวิเวกอยู่ในป่า ไม่ใช่การนั่งหลับตานิ่งๆเป็นชั่วโมง แต่คือการมีสติ อยู่กับตัวเอง แม้ในระหว่างที่ใช้ชีวิตประจำวันธรรมดา ทุกคนมีใจ ทุกคนมีความคิด ความรู้สึก ความปรุงแต่ง แต่ไม่ใช่ทุกคนจะรู้ตัวว่ากำลังคิดอะไร กำลังรู้สึกแบบไหน กำลังถูกอารมณ์ไหนครอบงำอยู่ เราคุ้นเคยกับการดูแลบ้าน ดูแลงาน ดูแลคนรอบตัว แต่ใจ เรากลับละเลยที่จะดูแล บางคนตื่นเช้ามา รีบล้างหน้าแต่งตัว รีบขับรถไปทำงาน รีบกิน รีบประชุม แต่ไม่เคยถามใจตัวเองเลยว่า วันนี้รู้สึกยังไง เหนื่อยไหม เศร้าไหม หรือกำลังจะหลุดไปกับอารมณ์อะไรอยู่ มหาสติปัฏฐานสูตร เป็นคำสอนที่พระพุทธเจ้า ทรงแสดงไว้ชัดเจนว่า หนทางที่จะทำให้หลุดพ้น จากความทุกข์ทั้งปวงนั้น มีทางเดียวคือสติ คำว่ามหาแปลว่า ใหญ่ ยิ่งใหญ่ ครอบคลุม คำว่าสติปัฏฐาน แปลว่าการตั้งไว้ซึ่งสติ พูดง่ายๆก็คือ การตั้งสติไว้กับ สี่เรื่องใหญ่ของชีวิตคือ หนึ่ง กาย สอง เวทนา สาม จิต สี่ ธรรม การตั้งสติกับกาย คือรู้ว่าในแต่ละวัน เราทำอะไรอยู่ ตื่นมา เรากำลังแปรงฟัน ก็รู้ว่าแปรงฟัน กินข้าว ก็รู้ว่ากิน เดิน ก็รู้ว่าเดิน ไม่ใช่แค่ร่างกายทำไป แต่ใจล่องลอยไปคนละทาง ลองสังเกตดูว่า เวลาที่เราทำอะไรแบบไม่มีสติ เช่นหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเลื่อน เรามักจะทำไปเรื่อยๆโดยไม่รู้ตัว จนเวลาหลายสิบนาทีผ่านไปอย่างไร้เป้าหมาย แต่ถ้าเรามีสติ แม้ขณะหยิบโทรศัพท์ เราอาจรู้ว่า เอ๊ะ เรากำลังจะเสพข้อมูลที่ไม่จำเป็นหรือเปล่า แค่สติเล็กๆตรงนั้น ก็อาจเปลี่ยนทั้งวันของเราได้ การตั้งสติกับเวทนา คือรู้ว่าตอนนี้ใจเรารู้สึกยังไง สุข ก็รู้ว่าสุข ทุกข์ ก็รู้ว่าทุกข์ ไม่สุขไม่ทุกข์ ก็รู้ว่าเป็นกลางกลาง เวทนาเปรียบเสมือนเงา ที่ตามใจไปทุกที่ ถ้าไม่รู้เท่าทัน มันจะลากเราไปไกล เหมือนเงาที่เราคิดว่าไม่มีผล แต่พอแสงเปลี่ยน ทิศเปลี่ยน มันก็กลายเป็นเงายักย้ายครอบทั้งใจ เช่นวันหนึ่งเราโดนตำหนิ ความรู้สึกเจ็บเล็กๆเกิดขึ้น ถ้าไม่รู้เท่าทัน มันจะกลายเป็นโกรธ น้อยใจ เครียดแค้น แต่ถ้ามีสติทันทีว่า นี่คือความเจ็บจากคำพูดแค่นั้น เราจะไม่ปล่อยให้มันลากใจเราลงเหว การตั้งสติกับจิต คือรู้ว่าใจเราตอนนี้เป็นยังไง ฟุ้งซ่านอยู่ไหม หดหู่ไหม สงบไหม โลภอยู่หรือเปล่า หลงอยู่หรือเปล่า จิตก็เหมือนสายน้ำ ถ้าไม่รู้ว่ามันไหลไปทางไหน มันอาจไหลไปจนพัดพาเราตกเหว แต่ถ้ารู้ทัน รู้ว่าใจเรากำลังจะหลุดไป เราจะสามารถหยุดมันไว้ได้ แม้เพียงชั่วครู่ และเพียงครู่เดียวของความรู้ตัวนั้น ก็มีพลังมากกว่าหลายชั่วโมงของการหลงลืม การตั้งสติกับธรรม คือรู้ว่า สิ่งที่กำลังเกิดขึ้นกับเรา มันเป็นกฎธรรมดา ความโกรธคือธรรม ความหลงคือธรรม ความสุขก็ธรรม การรู้ทันสิ่งเหล่านี้ ไม่ใช่เพื่อกดข่ม แต่เพื่อเข้าใจ และปล่อยวาง ธรรมะ ไม่ได้หมายถึงหนังสือหรือพระไตรปิฎก แต่คือสิ่งที่กำลังเกิดอยู่ตรงหน้า การรู้ทันว่า ใจเรากำลังโกรธ นั่นแหละคือธรรม ไม่ต้องรอให้นั่งขัดสมาธิใต้ต้นโพก็เรียนธรรมะได้ การเฝ้าดูใจตัวเอง ไม่ต้องทำตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่ทำให้บ่อยที่สุดเท่าที่จะทำได้ เฝ้าดูเหมือนคนที่รักกัน คอยห่วง คอยดูแล สติ ไม่ใช่สิ่งที่ต้องฝึกในวัดเท่านั้น แต่มันเกิดขึ้นได้แม้ขณะล้างจาน เดินตลาด เล่นกับลูก หรือแม้แต่กำลังเถียงกับคนใกล้ตัว เมื่อรู้ทันว่าใจเริ่มแรง ก็แค่ถอนใจ หยุดสักครู่ แล้วถามตัวเองว่า เรากำลังจะพูดด้วยอารมณ์หรือสติ ใจของคน เปรียบเหมือนเด็กเล็กๆ ถ้าไม่มีคนดูแล เด็กจะวิ่งเล่นจนเกิดอันตราย ใจถ้าไม่มีสติดูแล ก็จะหลงวิ่งไปในทางที่พาให้เจ็บซ้ำซาก พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า การปฏิบัติตามมหาสติปัฏฐานสูตร คือทางตรงที่สุด ไม่ต้องอ้อมไปที่ไหน ไม่ต้องพึ่งโชค ไม่ต้องขอพร เพียงแค่รู้ตัว รู้ทันกาย รู้ทันใจ รู้ทันอารมณ์ รู้ทันความคิด แล้วค่อยๆวาง ในโลกทุกวันนี้ อะไรรอบตัวก็ดึงใจเราออกนอกตัว เสียงโทรศัพท์ การแจ้งเตือน สื่อ ข่าว ปัญหาหลายอย่าง แต่เราไม่จำเป็นต้องดับโลกเหล่านั้น แค่มีสติอยู่กับใจตัวเอง แม้ในโลกที่วุ่นวาย เราก็จะไม่วุ่นวายตาม ใจที่รู้ทัน คือใจที่เบา ใจที่รู้ทัน คือใจที่ไม่ต้องพยายามเป็นอะไร ใจที่รู้ทัน คือใจที่เป็นอิสระ เราจะเห็นว่า ความสุขจริงๆไม่ได้อยู่ในสิ่งที่โลกให้ แต่เกิดจากใจที่รู้ทัน และไม่หลงไป ไม่มีใครในโลกนี้จะเฝ้าดูใจให้เรา ได้เท่ากับตัวเราเอง ไม่มีใครรู้ทันความคิดของเรา ได้เท่าเรา ไม่มีใครจะยับยั้งอารมณ์เราทัน ได้ทันทีเหมือนตัวเราเอง ถ้าเราไม่ดูใจ ใครจะดูให้เรา ถ้าเรายังไม่ตั้งสติ แล้วเราจะมีใครตั้งให้ และถ้าเราไม่ฝึกเฝ้าดูใจในวันนี้ พรุ่งนี้ที่เราต้องเผชิญทุกข์ จะมีใครช่วยเราให้พ้นได้ เฝ้าดูเถิด แม้จะล้มบ้าง แต่ทุกครั้งที่รู้ตัว คือการลุกขึ้น ทุกครั้งที่รู้ว่าเผลอ คือการกลับบ้าน เฝ้าดูเถิด เพราะไม่มีใครจะรักใจของเราได้เท่าตัวเราเอง และไม่มีใครจะพาใจนี้หลุดพ้นได้ นอกจากเราผู้เดียว ผู้ที่ยอมลืมตา เพื่อเฝ้าดูใจ ในชีวิตจริง เราไม่จำเป็น ต้องมีเวลาว่างมากมายถึงจะฝึกสติ ไม่ต้องรอให้เกษียณก่อน ไม่ต้องรอให้ไม่มีลูก ไม่มีงานไม่มีภาระ เพราะแท้จริงแล้ว สติอยู่กับเราได้แม้ในความวุ่นวาย ตอนเดินไปขึ้นรถ ตอนนั่งรอลิฟต์ ตอนล้างจาน ตอนอาบน้ำ ตอนลูกงอแง ตอนทำงาน ทุกช่วงเวลาเล็กๆเหล่านั้น ล้วนเป็นประตูเข้าสู่ใจได้ทั้งสิ้น ยิ่งในวันที่เหนื่อย ใจเรายิ่งวิ่งเร็ว เหมือนเด็กที่ยิ่งเหนื่อย ก็ยิ่งร้องไห้ง่าย ถ้าเราไม่เฝ้าดู ก็ยิ่งหลุดไปเร็ว การมีสติ เหมือนกับการมีไฟฉายเล่มหนึ่ง แม้มีแสงนิดเดียวก็ยังดีกว่ามืดสนิท แม้รู้ตัวช้า แม้รู้ไม่บ่อย แต่แค่รู้ว่า ตอนนี้เราเผลอไปแล้ว แสงนั้นก็กำลังเกิดขึ้น อย่าตีตัวเองเมื่อรู้ตัวช้า อย่าท้อเมื่อเห็นว่าใจฟุ้งซ่านทั้งวัน การรู้ตัวแม้หนึ่งครั้งในความฟุ้งซ่านหมื่นครั้ง ก็ยังมีคุณค่า เพราะใจที่รู้ตัวแม้เพียงครู่ ก็คือใจที่กำลังเดินกลับสู่ทางพ้นทุกข์ ลองนึกถึงน้ำใสในแก้ว ถ้าเราไม่ขยับแก้ว น้ำจะค่อยๆใสขึ้น แต่ถ้าเราคอยคนอยู่เรื่อยๆ มันจะขุ่นตลอดเวลา ใจเราก็เช่นกัน ถ้าคอยรู้ คอยเห็น ไม่ตามกระแสอารมณ์ไปเรื่อยๆ ใจจะเริ่มนิ่ง เริ่มใส ไม่ใช่เพราะเราบังคับใจให้สงบ แต่เพราะเราไม่ยุ่งกับมันจนเกินไป ไม่ปรุงแต่งให้มันขุ่นมัว บางคนเข้าใจผิดว่า การฝึกสติคือการห้ามไม่ให้คิด แต่ใจคนเรามันต้องคิดอยู่แล้ว นั่นคืองานของมัน สติ ไม่ใช่เครื่องดับความคิด แต่เป็นเครื่องรู้ ว่าเรากำลังคิดอะไรอยู่ รู้แล้วปล่อยไม่ยึด ไม่ต่อต้าน เปรียบเหมือนนั่งอยู่ริมถนน แล้วมองรถที่แล่นผ่าน เราไม่ต้องวิ่งไปตามทุกคัน ไม่ต้องผลักไสคันไหน แค่ดูมันผ่าน รู้ว่าคิดแล้วปล่อยให้มันไป นี่คือการฝึกใจให้อยู่กับความจริง แทนที่จะจมอยู่กับความคิด ชีวิตเราส่วนใหญ่ มักเสียพลังงานไปกับ การพยายามควบคุมสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ เราอยากให้คนอื่นเข้าใจ อยากให้โลกเป็นอย่างใจ แต่กลับละเลยสิ่งเดียวที่ควบคุมได้ คือตัวเราเอง มหาสติปัฏฐานสูตร จึงไม่ใช่แค่บทเรียนทางธรรม แต่คือเครื่องมือที่พระพุทธเจ้ามอบไว้ เพื่อให้เรามีไฟฉายในโลกที่มืด ให้เรามีเข็มทิศเมื่อใจหลงทาง บางคนอาจถามว่า แล้วเราจะเฝ้าดูใจไปเพื่ออะไร เพื่อให้เราทุกข์น้อยลง เพื่อให้เราไม่เป็นทาสของอารมณ์ เพื่อให้เราเข้าใจว่า ทุกอย่างเกิดขึ้น ตั้งอยู่ แล้วดับไป ไม่ใช่แค่ในตำรา แต่ในตัวเราเอง เวลาความโกรธเกิดขึ้น เราจะเห็นว่ามันมีตัวตนจริงๆแค่ชั่วขณะ แต่ถ้าเราไปยึด เราก็จะทุกข์ เวลาความเศร้าเกิดขึ้น ถ้ามีสติ เราจะรู้ว่า นี่คือก้อนเมฆก้อนหนึ่งที่ลอยผ่าน เวลาความสุขเกิดขึ้น ถ้าเรารู้ทัน เราจะไม่หลง จนกลายเป็นความเสพติด แต่จะรู้ว่า นี่คือความสุขชั่วคราว ไม่ใช่ของถาวร สิ่งเหล่านี้ คือการเรียนรู้จากใจจริงๆ ไม่ใช่แค่เข้าใจด้วยสมอง แต่เป็นการซึมซับ ด้วยการเฝ้าดู และรู้ทันด้วยตัวเอง มหาสติปัฏฐานสูตร ไม่ใช่ของศักดิ์สิทธิ์ที่ต้องจดจำ แต่คือของจริงที่ต้องลงมือทำ และไม่มีใครทำให้เราได้ นอกจากเราเอง สิ่งที่น่าเศร้าในยุคนี้ ไม่ใช่ว่าผู้คนไม่มีความรู้ แต่คือมีความรู้มากจนใจหลงทิศ มีข้อมูลมาก แต่ไม่มีความรู้ตัว เรารู้ทุกอย่างเกี่ยวกับโลก แต่ไม่รู้เลยว่า ใจตัวเองกำลังวิ่งไปทางไหน ถ้าใจเราไม่เฝ้า เราจะเชื่อทุกเสียงในหัว แม้แต่เสียงที่ไม่จริง ถ้าใจเราไม่เฝ้า เราจะกลายเป็นคนที่ถูกรถแห่งอารมณ์ขับไปเรื่อยๆ โดยไม่มีแม้แต่สิทธิ์เลือกเส้นทาง แต่ถ้าใจเราเฝ้า แม้จะยังฟุ้ง ยังเผลอ ยังพลาด เราก็จะกลับมารู้ตัวได้เสมอ ไม่มีใครต้องเก่งก่อนถึงจะเริ่มมีสติ แต่ทุกครั้งที่เริ่มมีสติ ใจเราก็เริ่มเก่งขึ้น ไม่มีใครไม่เคยหลง แต่คนที่รู้ทันความหลง คือผู้เริ่มต้นออกจากมัน ไม่มีใครในโลกนี้ จะดูแลใจเราไปตลอด มีแต่ตัวเรานี่แหละ ที่จะอยู่กับใจนี้ทุกลมหายใจ เฝ้าดูเถอะ ไม่ใช่เพราะมันง่าย แต่เพราะมันคืออิสระที่แท้จริง และถ้าไม่เฝ้าดูใจเราเอง ใครจะเฝ้าให้เรา สิ่งหนึ่งที่ควรจำให้ขึ้นใจ คือใจเป็นของเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา อารมณ์ ความคิด ความรู้สึก ไม่เคยอยู่กับเรานาน สุขมา เดี๋ยวก็ไป ทุกข์มา เดี๋ยวก็ผ่าน หลงรัก หลงเกลียด หลงกลัว ทุกอย่างวงเวียน แต่สิ่งเดียวที่ทำให้เราไม่ไหลไปตามทุกอย่าง คือสติที่รู้ทัน การฝึกสติไม่ใช่เพื่อบังคับใจ ให้เป็นอย่างที่เราต้องการ แต่เพื่อรู้ว่า ใจเป็นแบบไหนในขณะนั้น ไม่ดัด ไม่กด ไม่ฝืน แค่รู้ รู้แล้วค่อยๆวาง วางด้วยความเข้าใจ ไม่ใช่เพราะต้องการให้มันหายไปทันที สติจึงเปรียบเสมือนเพื่อนแท้ของใจ ไม่พูด ไม่ดุ ไม่เร่ง ไม่เร้า แต่แค่ยืนอยู่ข้างๆ เวลาที่ใจหลงทาง ยืนอยู่กับเรา แม้ในวันที่เราเหนื่อย เจ็บ ล้ม หรือหลงผิด ไม่มีใครต้องสมบูรณ์แบบถึงจะมีสติ ไม่มีใครต้องนิ่งได้ทั้งวัน ถึงจะเรียกว่าปฏิบัติ เพราะการรู้ตัวแม้ขณะหลง นั่นแหละคือการเริ่มต้นออกจากหลง ลองย้อนไปดูในแต่ละวันของเรา มีกี่ครั้ง ที่เราเผลอหงุดหงิดเพราะเรื่องเล็กๆ กี่ครั้งที่เรารู้สึกเสียใจ เพราะความคาดหวังที่ไม่เป็นจริง กี่ครั้งที่เราหลงคิดเรื่องในอนาคต หรือติดอยู่ในอดีต ใจล้า ไม่ใช่เพราะเราทำงานหนักเกินไป แต่อาจเพราะเราไม่เคยหยุดดูใจตัวเองเลย บางที เพียงแค่เราหยุดเพื่อรู้ว่า เรากำลังรู้สึกอะไร ความเหนื่อยทั้งหมดที่สะสม อาจคลี่คลายลงได้เอง เรามักคิดว่า การเยียวยาใจต้องใช้สิ่งภายนอก ท่องเที่ยว พักผ่อน พูดคุย หรือแม้แต่เสพความบันเทิง แต่แท้จริงแล้ว ใจต้องการแค่ คนหนึ่งคนที่รู้เท่าทันมัน และคนนั้นคือเราเอง สติ ไม่ใช่เครื่องมือที่ใช้ในเวลานั่งสมาธิเท่านั้น แต่มันคือแสงไฟ ที่ควรเปิดไว้ตลอดเวลา แม้ขณะพูด แม้ขณะโกรธ แม้ขณะเครียด การรู้ว่ากำลังเครียด ก็คือแสงหนึ่งดวง ที่ทำให้ใจไม่มืดไปทั้งหมด หลายคนถามว่าทำไมฝึกสติแล้วไม่สงบ เพราะเรามักคาดหวังว่า สติจะทำให้ทุกอย่างดีขึ้นทันที แต่แท้จริง สติไม่ได้ทำให้ใจเราสงบทันที แต่ทำให้เรารู้ว่า ตอนนี้ยังไม่สงบ และนั่นต่างหาก คือจุดเริ่มต้นของการเรียนรู้ที่แท้จริง ชีวิตที่มีสติ ไม่ได้หมายถึงชีวิตที่ไม่มีปัญหา แต่คือชีวิตที่รู้ทันก่อนจะตกหลุมเดิมๆซ้ำซาก เปรียบเหมือนคนที่เดินในทางมืด ถ้าไม่มีไฟฉาย ย่อมสะดุดก้อนหินทุกครั้ง แต่ถ้ามีแสงสว่าง แม้ไม่สามารถเคลียร์ทางทั้งสาย อย่างน้อย เราก็หลบก้อนหินได้ทัน ผู้ที่ฝึกเฝ้าดูใจเรื่อยๆ จะค่อยๆเห็นธรรมชาติของใจ ว่าใจไม่ใช่เรา อารมณ์ไม่ใช่ของเราถาวร ทุกอย่างมาแล้วก็ไป เป็นเพียงแขกที่แวะเข้ามา และเราไม่จำเป็นต้องเปิดประตูต้อนรับทุกแขกเสมอไป แค่รู้ว่าแขกมาถึง รู้ว่าแขกจากไป ใจเราก็ไม่ต้องเหนื่อย กับการอยู่ร่วมกับแขกตลอดเวลา ในที่สุดเราจะเข้าใจว่า ไม่ใช่การเปลี่ยนโลก แต่คือการเปลี่ยนวิธี เฝ้าดูโลกภายในใจ ไม่ใช่การหลีกหนีทุกข์ แต่คือการเรียนรู้จากทุกข์ และไม่ใช่การเป็นคนใหม่ในวันเดียว แต่คือการกลับมารู้ตัว ซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนใจค่อยๆเปลี่ยนไปอย่างอ่อนโยน การปฏิบัติตาม มหาสติปัฏฐานสูตร จึงไม่ใช่เรื่องของนักบวชเท่านั้น แต่คือเครื่องมือของทุกคน ที่ต้องการเข้าใจตัวเอง และหลุดจากวังวนของความคิด อารมณ์ และความทุกข์ เฝ้าดูเถอะแม้เพียงวันละไม่กี่ครั้ง เพราะทุกครั้งที่รู้ตัว คือการฝึกทางสายกลาง ทางที่พระพุทธเจ้าทรงเดิน และทิ้งแผนที่ไว้ให้เรา จะเหนื่อยแค่ไหน ใจก็ยังเป็นของเรา จะทุกข์แค่ไหน ใจก็ยังหาทางกลับบ้านได้เสมอ ถ้าเราเป็นคนหนึ่งที่กล้าหยุดวิ่ง แล้วหันมามองใจตัวเอง และเมื่อเรารู้ทัน เราจะเลือกได้ ไม่ใช่ปล่อยให้ใจเลือกแทนเราอีกต่อไป